ต้องบอกก่อนว่า Freelance Editor อย่างผมใช้เวลานั่งตัดต่อวิดีโอหน้าโต๊ะทำงานนานมากเลยนะครับ ประมาณ 8-12 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ เรื่องสุขภาพหลังหรือพื้นที่ในการขยับตัวการเปลี่ยนท่านั่งต่างๆ ให้รู้สึกสบายตัวจึงสำคัญมากๆ ผมได้ลองศึกษาเกี่ยวกับวิธีการนั่งเพื่อให้ถูกวิธี แล้วก็ได้มาเจอกับ dxracer Master Series เป็นเก้าอี้ gaming ที่ได้รับ inspiration มาจากเก้าอี้ทำงานนะครับ ลักษณะภายนอกจะให้ความเป็นเก้าอี้ทำงานสูง ดูไม่เป็น gaming จนเกินไป แล้วก็ไม่ดูเป็นเก้าอี้ทำงานจนเกินไปด้วยนะครับ ดีไซน์จะมีความมินิมอลเหมาะกับการนำมาตกแต่งห้องทำงานให้ดูเท่ได้อีกด้วย ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ตรงที่พื้นที่ของเบาะรองนั่งค่อนข้างหนาและกว้าง ตัวเบาะหลังจะมี lumbar support แบบ built-in มาให้เลย สามารถปรับให้ support ช่วงหลังได้ตามทรงหลังของแต่ละคนเลยนะ เลยทำให้ไม่รู้สึกปวดตัวและปวดหลังเวลานั่งนานๆนะครับ วัสดุของเก้าอี้ตัวนี้เป็นหนังชนิดทนทานพิเศษนะครับแบบไมโครไฟเบอร์ที่ทำให้ตอนนั่งจะช่วยระบายอากาศได้ดีเลยครับ ตรงช่วงคอและหัวสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ตามสรีระของผู้ใช้งาน และยังมีปุ่มปรับเบาะหลังให้ความรู้สึกเหมือนเบาะรถสปอร์ตทำให้พอดีกับช่วงตัวของคนนั่งได้โอเคเลย แต่ตรงที่ด้วยความที่เก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ไซส์ใหญ่และมีพื้นที่กว้าง จึงอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนตัวเล็กสักเท่าไหร่นะ ส่วนสูงของเก้าอี้ตัวนี้ผมขอแนะนำความสูงช่วงที่ 165 ถึง 195 เซนติเมตรก็จะดีที่สุดครับ พนักวางแขนสามารถปรับระดับได้แบบ 4 มิติ ไม่ว่าจะขึ้นลง หน้าหลัง ซ้ายขวา แล้วก็เข้าออกครับทำให้เราสามารถเลือกการนั่งทำงานของเราได้ถูกต้องตามหลักที่สุดนะ นอกจากนี้นะครับ dxracer Master Series นะครับ รุ่นนี้ก็มีอุปกรณ์เสริมที่สามารถซื้อแยกมาต่อเติมได้ด้วย นั่นก็คือที่รองขาสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนท่านั่งแบบสบายๆ เวลาพักจากงานมาเหนื่อยๆนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่วางแก้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็ครบมากๆเลยนะ จุดเด่นต่างๆของเก้าอี้ตัวนี้ทำให้ผมรู้สึกว่ามันก้าวขึ้นไปอีกระดับนะครับ เป็นได้มากกว่าเก้าอี้ gaming ทั่วไปเลย นอกจากสีดำที่ผมใช้แล้วก็จะมีอีก 3 สีให้เลือกนะครับ นั่นก็คือสีขาวคลาสสิก แดงมารูน แล้วก็น้ำตาลครับ ราคาของเก้าอี้ dxracer Master ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 16,990 บาท และสุดท้ายนี้นะ ช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ใครที่กำลัง work from home อยู่ ก็อย่าลืมลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย พักสายตาเพื่อสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Jamewhiteshot ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ยังไงรอติดตามชมกันด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปครับ